มันยิงมาแล้ว สองลำนะมีสองลำนะ
โอ้ยเลิกบูลลี่กูสักทีเด็กเหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ช่วยไม่ได้นะคุณปานผมก็โดนเหมือนกัน
cover ผมด้วย
เอ้ยเชี่ยซ้ายซ้ายซ้ายเชี่ยตรงไหนวะ
เอ๊ะเพราะว่าต้องมีทางกล้าขึ้นคนหนึ่งไม่
เฮ้ยโดนซ้ำ ซ่อมไม่เสร็จ
ใครก็ได้
เลยว่ะ หลวด
ซ่อมไม่ทันซ่อมไม่ทัน
ไป
เดี๋ยว automatic ตรงนั้นแหละ
ปล่อยมันไปอะ
โอเค
มันจะหลบอยู่หลังซอกหิน
ใช่ครับผม อ๋อเชี่ย คิไอ้เหี้ย driver ตาย driver ตาย driver ตายเฮ้ยมีสายยิงขึ้นมาแล้วเว้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้วเว้ย
โอ้ยเอาแล้วเว้ย
มาเลย
ต้องขู่ ต้องขู่ก่อนเว้ยต้องขู่ก่อน
ให้มันสั่นตัวก่อนตีผลงานเดียว
ไม่ขู่ สามลูกสี่ลูก
ห้าไหมห้าไหมห้าไหม
ตุ่มตุ่มตุ่ม
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ตุ้ม
ตุ้มตุ้มเออหนึ่ง
การนะผม
พี64B part หนึ่งเหรอโอเค สอง
นะผมทิ้งระเบิดเลยแล้วกัน
บุ้มอยู่
ขอ automatic ด้วย
สวย
ไปทิ้งใส่มันก็ได้เจรถถังก็ทิ้ง
สามไหมสามไหมไม่มีโอเค
กลัว
หมดแล้ว
สงสัยต้องซื้อฮอพรีเมียมเยอรมันมาปั่นช่วยโก้แล้วแหละ
น่าจะใช่น่าจะใช่
กลัวเอมันยังไม่หมดครับ
เดี๋ยวผมจะเอาฮอของไอเนี่ยฮอ 9.7 มา ในเลท 9.7 Hellfire ติด 9.7
เอามีก็ได้นะไอของเยอรมันอะบิน
ทิ้งไปเลยพี่ทิ้งไปเลยแนะนำทิ้งไปเลยเว้ย
ไม่เห็น รถถังมันเลย
ใหม่ลูกแล้วเว้ย
อ๋อเจอละ
ไอพี่ รถถังแทบไม่เหลือแล้วมั้ง
อะไรเหลืออยู่เยอะเลย
อ๋อเห็นละเห็นละ
ไม่ตายไม่ตายเลย
เอาคันนั้นไปนะเยียวยิงอีกคัน
โอเค
มีเข้าบีไหม
มีอยู่สี่
ไม่มี
ตรงไหนครับคุณบินแถวไหน
ไปเอหมดเลยฮะ
เอาเฮียมาเอหมดเลยชิบหายแล้ว
เฮ้ยตรงนี้สองคัน
โชคดี
เติมจรวดเนาะ
ใจ
โอ้ย
ไม่โดนไม่ผ่านไม่ผ่านโอ้ยเย่เย่เย่
โอ้เคยที่ว่า supersonic ที่ไหนล่ะ
ฝั่งมันไม่มีเครื่องบินเลยเหรอ
เจอก็ไม่มีสัตว์
เคยดูอันนี้แม่ญี่ปุ่นโดยแกปันไซ
โคตรบูลลี่หัวรถถัง
อยู่นี่เลย
โอ้ไม่ตายเอ้ย
ยิ้มได้แล้วเว้ย
cover ด้วยนะครับเข้าบี
โอเคครับ
เดี๋ยวรถถัง
คุณแค่สู้ๆนะ
แถวๆเนี้ยแถวๆนั้นแหละ ไม้กลางแบบพอค่อยแมท
โอ้ยสวย โอ้อีก2คัน
เราจอดอยู่ที่ฐานกันดีกว่าปะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เอครับมีคนเข้าเอ
ใครรูดกู
อะไร
มันพิมพ์เลยเว้ยมันพิมพ์เลย
แม่งหลอน
หลอน
แย่เสียงปืนกลมิกิเบ็ดอ่ะโอ้แย่คิวโดนรูดแล้ว มุมมันให้ไงเมื่อกี้
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเผิดทั้งนั้นเลย
แฮมเด็ก
ตามเบต้านะ
แฮมเด็กอะไรวะ
อยู่ตรงนี้
แล้วภาษาอะไรเป็นนี่ อ๋ออินโด
ไปเติมของอีกว่า
สองคันอยู่เอหมดปะ
เออ อยู่เอหมด เหลือทั้งสองคันเลย
ขอบ้างขอบ้าง
เหลือแล้วเปิดอีกคันหนึ่ง
เอาว่ะเอาว่ะ
ยังไม่กลับแล้วกันจะชนะแล้วนี่หว่า
แคน
แล้วเปิดอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ดูเขาน่าสงสารดีนะ
ยิงอะไรห่างวะเนี่ยทางที่ช่างปะวะดูก่อนขยับได้ปะวะ
เครื่องบินมันโอ้โห ไอแอร์โชว์เหรอ
ขอบ้างขอบ้างขอบ้าง
บินวนอยู่
แกสองคนแอร์โชว์ใช่ไหมยังไม่คอปานสองคนเลย
เดี๋ยวทางคุณอยู่ไหนเฮ้ยเจอ automatic ละ
เฮ้ยชิบหาย
อะไรวะ
ตรงไหน
เอไปเอ7ดี
ลำไหนวะเนี่ยมีหอยอีกลำนะ
ระเบิดนะ
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ออยรับยังมีอยู่นะ
ได้ขี่เครื่องบินอยู่มีทางขี่เครื่องบินอยู่อะ
A7D
A7 ขี่ไปแล้ว
นะโดนฮอยิงเก็บเครื่องบินได้
ฮอเหลืออีกลำหนึ่งไปค้า52
โดนฮอเก็บอ่ะฮอแตกเนี่ย
โอเค
ฮอลงสอง
ฮอน่าจะหมดแล้ว
ยิงให้ไม่ได้นะติด
ภาพพื้นล่างฝั่งมันเหลืออีก2ครับผมสู้ๆ
เฮ้ยชัดโอ้ ตรงนั้นแหละทุกคน
ตรงนี้หนึ่งคันนะแถวนั้นหนึ่งคันเลย
ระวัง Challenger เชฟด้วย
สองคันนะอยู่ฝั่ง ผมยิงตายแล้วคันนึงเดี๋ยว
ที่ต้นไม้ข้างหน้าศพมันละ
ไปยิง คันเดียว เลยแค่ตรงช่องนี้
ดูเป็นเครื่องบินกันดู โอเคอย่างนั้นทีนี้
กำลังขึ้นอยู่
ล่าสุดคือช่องนั้น
สมาธิครับ
เจอละเจอละเจอละ
เอาเลยเอาเลย
ยิงให้ไม่ได้แล้วติด
เอามาเว
เอาเลยเอ้ยโดน
ระเบิด
ล่วงสวยเรียบร้อยเคลียร์ครับผม
เย้ยิงเพื่อต่อเดียวไม่ใช่
โอ้ย สุดยอดคุณฮันมาได้พลิกเรือ
พอเห็นชอบแล้ว
เสียเลี้ยวไปฝั่ง มาดูศึกแห่งการ dogfight ศึกจะจบก่อน
โอ้โหย
กูกำลังจะได้เลย
บอกเลยว่าตำรวจระยะแค่1 กิโลก็ยิงได้นะฮะ
กูด็อกกับมันตั้งนานมึงมาแย่งผลงานกู
โอ้มาจากไหนไม่รู้
มาจากไหนไม่รู้
เด็กดอก มิลาดไปไล่เคลียร์ไอ้นี่นะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะหอขวา ทิศห้าทิศห้า บินต่ำ
เก็บได้
เก็บนั่นไงเจอ คาโอ้หลังเขาละไม่ทัน
อันนี้
เดี๋ยวรอมันโผล่
มีลำนะมีฮอสองเห็นฮอสองบินจากฐานฮอมา
บ้านจ่าอยู่ไหนบ้าน
ได้ไหม
พลาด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  มาอยู่นี่
หาที่แอบก่อนหาที่แอบก่อน
ติ๊กนะเดี๋ยวจะ
ขวามือหรือว่า
ใกล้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 คุณซุดใกล้ทางขึ้นเห็นปะ
ตีนพัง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 
โอ้โอ้โอ้มันยิง driver ผม
ใครเออโหลดเร็วกว่าโหลดเร็วกว่าได้แต่โดนแต่ driver ใช่ปะ
เหลือตรงคุณซุด
คันสุดท้ายอยู่ตรงพี่ซุดอะ
ใช่ใช่ใช่
แท็กมันแตกแท็กมันแตก
ตีนพังอยู่ตีนพังอยู่
เอบามใจกันเลย
ผมดูให้ผมศพผมมองเห็นมันชัดเลย
ทางไหนทางไหน
ล้อมันล้อมัน
โอเคขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้วพี่ซุด
โอเค
สวยครับ
ตาท้าย
ตาสุดท้ายแล้วครับผมตาสุดท้ายแล้ว
เรายังไม่ เดี๋ยวรี
อย่างน้อยก็เก็บไปได้สองแล้ววะ
คือเมื่อกี้ผมเล่นกับ T2 เลย T2 หรือ TF1 วะ
T2 T2
เล่นกับ T2 อะผม กด hover ไปแล้วอะแล้ว T2 มันจะเลี้ยวตามแล้วความเร็วมันหมดอะ ต้นไม้ตายแล้วผมกด hover ไม่ทันแล้วตอนจังหวะที่ผมควงพอดี
เพื่อนอยู่ตรงนี้เลย
เพื่อนมันอยู่ตรงบ้านครับ
เหลือกี่ตัว
ก็ได้
เป็นรถ
อยู่ตรงบ้าน
ตัววิ่งชาร์จแล้ว ไม่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเอาเอาไว้ เอาว่าเอาว่าเอาว่า
เกรงหมดเลย
กำลัง
เฮ้ยอยู่นี่
มันกำลังจะไปริมเขาแล้วฮะ122อยู่ที่ริมเขาละ
มันอยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้เห็นวิ่งผ่าน
คุณวินด้านหลังไม่เห็น
ด้านหลังแกคุณวินด้านหลังเอแดดกำลังไปคุณวินด้านหลังโดนคุณวินด้านหลัง
อยู่ไหนวะที่ไหน
ไอ้แดดอยู่ไหนอะนี่ปะที่มาร์กอะ
ใช่ใช่ใช่ยิงเลยใช่พี่ซันเจ็บมาก
วินตรงไหนวินตรงไหน
ตรง mark ตรง mark เหลือง mark เหลือง
mark เหลืองไหน
ได้แค่เรดาร์เพราะว่าแล้วคนตาย
ไอ้ที่จุด cap บนเขาอ่ะใกล้ๆอยู่ cap บนเขาอ่ะ
บนภูเขาก็มีนะปืนแตกแต่ผมน่าจะตายเร็วๆนี้
เดี๋ยว เอาไปช่วยบูดี้
เออนี่เจอแล้วอยู่นี่คันหนึ่งนี่คันหนึ่งนี่
ดวน
วันนึง
มันสนใจเครื่องบินอยู่ตอนเนี้ย
ปืนพังจรวดพังปืนไม่พังเหลือแต่จรวดพังมาแล้ว
ตุ่มสแปร์ไป2ลูก
ขอเวลาแป๊บ5 วิ5 วิ 5 วิ 5 วิ 5 วิ
มันหันไปทางหันแล้วนะ
ล่วง
อีกคันอยู่ที่เขาบนเขา
ใช่ครับใช่ครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่เขาคุยกับผมอยู่เขาคุยกับผมอยู่
จะแปลหมดแม็กเลย
เนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไปเลย5 ลูกเดี๋ยวไฟ5 ลูก
เออ
มาอยู่ฝั่งริมทะเลเลย
เมื่อกี้ที่ไม่เห็นไม่ใช่ไรปาน
ไอ้ไม่ต้องขับรถเข้าไปขอถ้าเกิดฮอล่วงค่อยเอา
เดี๋ยวเครื่องบินล่วงนี่จะพูดอย่างนี้
ไอ้หยุดมึงหยุดของกู
ไม่หยุดจริงๆเลย
ไม่หยุดลงหัวแน่นอน
ไม่หยุดจริงเลย
มีการหิวด้วยนะโอ้โห
ขอ cap ก่อนได้ไหมขอ cap ก่อนได้ไหมขอ cap ก่อนได้ไหมขอ cap ก่อนอยากเอาแต้มอยากเอาแต้มขอ cap
เอนจินเรดาร์แล้วก็จรวดไอ้จรวดไม่ระเบิดวะที่
จังหวะนี้มาแล้ว
ไปทางต้นกล้าหยุด
ไหนวะ อยู่ไหน
ไอ้เหี้ย
ทันอยู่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 ทัน
เนี่ยเห็นนายดูกากันนะว่าไม่ใช่เห็นไหมว่า
target lock on แล้ว
ไม่ใช่ โอ้ย
บังอาจแย่งเหรอ
เฮ้ยตะกี้ผมยิงพี่นัดเดียวจริงๆนะนัดเดียวจริง
เห็นแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัว
มันขึ้นลงลงนะ
เดี๋ยวผมดันต่อนะ
UAT ครับ UAT
ฮอสองมีฮอหนึ่งตัวบินใกล้แล้วนะ
ล่วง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 
เครื่องบินเอ้ยมีเครื่องบินด้วย
มีฮอใกล้มีฮอ
เครื่องบินตกไอ้เหี้ย
ไอ้เคียแหลก
แป๊บนึงโหลด HD อยู่เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง
ไอ้เคียผมแหลกพอดีผมแหลกพอดีโทษ
มีตัวอยู่ซ้ายเอซ้ายเอโซโต้สองคันเอบามระวังด้วยอยู่ซ้ายมือสองคัน
ฮอล่วงฮอล่วงหมดแล้วนะฮอล่วงฮอสองล่วงหมดสองลำล่วงหมดแล้ว
เครื่องบินอีกสองเครื่องบินอีกสอง
ซ้ายมือต้องวิ่ง
อยู่นี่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 
ปานเปิดควันได้ป่ะอ๋อเห็นแล้ว
มึงควรสีขาวมึงควรสีขาว
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้มันไม่เป็นไรวินไม่เป็น
มันลั่นปืนไปแล้วมันโหลดกี่วิวะ
สองคัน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 
ได้แล้วตัวหนึ่งได้เลย
ไดเวอร์
ได้ไหม
อย่าให้ผมขอป้อมพังช่วยหน่อยได้ไหมแย่ว่ะ
ปล่อยควันน้ำเงินนะปาน
ไม่ไหวว่ะ บินบนฐานฮอกูแตก
ออกจากตรงนี้ออกจากนี้ปั่น
เออออกอยู่ออกอยู่
รถถังมันเหลือไหม
support หน่อย support หน่อย support หน่อย
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงกำลัง dogfight ก่อน
เตรียม flare ปั่น
มันบินต่ำมากครับผมยิงไม่ได้
มาแล้ว missile มาแล้ว
ทางนี้ป้องกันตัวเองอยู่นะ
ไม่ได้เนี่ยโอ้ dogfight กับมิกกี้เป็ดลำบากว่ะ
พลาดป่ะน่ะ
โอ้ไม่ได้เหรอวะเฮีย
โอ้ยงัดเลย
โอ้ที่ข้อไป
เสียงทางด้านขวา
ใช่
เสียงน่าจะเป็น ADAT นะ
เสียงน่าจะเอแดดลั่นมาก
เป็น ADAT อะ
ดักตรงนี้แหละน่ายังไงก็ต้องมา มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
บินต่ำมาก
หมดเลย
เดี๋ยวเจอเครื่องบิน
ตัวบินสอง
รอสอยจากกล้วย
คุณวิน ซ่อนไปอ๋อล่วงหนึ่งเหลือลำเดียวเหลือลำเดียวแล้วเหลือลำเดียวแล้ว
ก็
จากัวครับ
ดู
ผมว่าตะวินรอดอะสีแม่งกลมกลืน
เอาสีเขียวมาไง
อ่ะเจอละ
ผมแก้แค้นคุณวินแล้วเว้ย
ใครล็อกกู
ไม่มีผมไม่ล็อกคุณนัน
มีหลาดแม่งล็อกติดบ่อยที่ไหน
โอเคมันโค้งกลับมาแล้วโค้งกลับมาแล้ว
มันวิ่งมันลันไปหาใคร
โอเค
ไป
สวย
เฮลไฟ16ลูกกูให้มึงคนเดียวเลย
พี่กระเลยโค้งน่ากลัว
เฮลไฟ16ลูกกูให้มึงคนเดียวเลยสัตว์เลย
เกือบแล้วมึง
ได้ อะไรมึงไอ้หนุ่ม
อ้อยน้ำมือตีอ่ะ
อะไรวะเนี่ย ก็ว่าอยู่ก้อนต้นไม้อะไรวะ
เฮ้ยคือบินมากกว่าเฮ้ยคือบินแม่งไอ้เหี้ยกูโดน
วอต
เฮ้ยโดน
กูโดนพัดยิงตรง
โดนอะไรยิงตกนะ
BF 119
ไอ้เหี้ย
What the fuck
ผมเห็นบนฟ้าผมเห็นบนฟ้า3อ่ะไอ้สองหรือสามวะ
กำลังเชิญเอามิกเลย โอ้โหสัตว์เขาหมดไม่ใช่
ระวังแล้วเผิดนะ
โอ้พลาด
แล้วเผิดมันอยู่หลังบ้านเรา
แล้วเพิ่อยู่ไหนนะ
A6 ด้วย
คุณชุดแตกแล้ว
ตายแล้ว
อ๋อเห็นละอยู่ที่โกดัง
ด้วย
วิ่งขวามือวิ่งขวามือวิ่งขวามือข้างหน้าขวามือ
1 นาฬิกา 1 นาฬิกา 1 นาฬิกา
ฟังกูหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันยิงพลาด
ขอซ่อนก่อนโดนเขาบินยิงเกือบตาย
โอเค thank you เสียงแม่ง
เฮ้ย
ไม่ได้เก็บตัวอันตรายไปก่อนนี่ ไปละ เฮ้ยใครยิงกูใครยิงกูใหญ่ยิงใครยิงใครยิงใครยิง
เอ้ยพี่กูเห็นเหมือนคนมีกำลังเข้าเอ
เฮ้ย
มีคนกำลังเข้าเอ
กูหมดแล้วนี่
เข้าเอ
ใครวะ
ใครทิ้งระเบิดใครทิ้งระเบิด ฟิวไปหน่อย
กูว่าโดนแน่นอนแต่ไม่